บรรยากาศการท่องเที่ยวที่พัทยาครับนักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างประเทศจำนวนค่อนข้างมากเลยครับไปเที่ยวเกาะล้านกันขณะที่ผู้ประกอบการก็มีการเพิ่มเที่ยวเรือโดยสารแล้วก็ทางเมืองพัทยามีการส่งเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ มีรายงานนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะฮะแต่ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางไปรอขึ้นเรือจะไปเกาะล้านกันเต็มไปหมดเลยนะครับเอาเฉพาะที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย วันวันหนึ่งไม่น้อยกว่า 5,000 ถึง 6,000 คนนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวจีนรัสเซียเกาหลีอินเดียเป็นต้นนะครับเดินทางมาที่พัทยากันโดยทางด้านของเมืองพัทยาก็มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษมาคอยดูแลอำนวยความสะดวกอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะดูเรื่องของความปลอดภัยด้วยส่วนผู้โดยสารบางท่านที่กำลังจะข้ามไปเนี่ย ระหว่างอยู่ทางฝั่งก็มีการจัดรถกอล์ฟบ้างนะครับคอยให้บริการเวลาท่านเดินไม่สะดวกเนี่ยแล้วก็ขณะที่ทางท่าเรือก็จะมีทางกรมเจ้าท่าดูแลความปลอดภัยในการโดยสารทางท่าเรือนะครับซึ่งผู้ประกอบการเรือโดยสารก็บอกว่าการเดินทางโดยสารทางเรือนั้น แต่เดิมจะออกช่วงเวลา30นาทีต่อเที่ยว ก็จะเปลี่ยนเป็นถ้าเต็มเมื่อไหร่นะคือไม่รอละเต็มปุ๊บก็จะออกเลยเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ความเร็วในการเดินทางนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนพูดถึงเมืองพัทยาเนี่ยนึกถึงโครงการทำหลังคาตรงท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮายนะครับก็มีการเปิดเผยออกมาว่า จะเสร็จทันสงกรานต์นี้อย่างแน่นอนครับท่านรองนายกเมืองพัทยาคุณมาโนชหนองใหญ่ครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มีการลงพื้นที่ไปนี่ฮะไปดูความคืบหน้าถึงไหนแล้วครับโครงการนี้แล้วก็ท่านบอกด้วยว่าหลังจากที่ก่อสร้างมานานจนกระทั่งเกิดการชำรุดทำให้ไม่สามารถรับน้ำหนักยานพาหนะที่สัญจรบนสะพานได้แต่คนเดินได้ปกตินะฮะเพียงแต่รถไม่ให้เข้าไปแม้ว่าการดำเนินการจะล่าช้ากว่าสัญญาที่กำหนดไว้ไปบ้างเพราะติดปัญหาอุปสรรคในการก่อสร้างซ่อมแซมโครงสร้างใต้สะพาน
อาค่ะ
ติดปัญหาการดำเนินการในช่วงน้ำขึ้นน้ำลงบ้างแต่เอาละ เส้นตายสงกรานต์นี้ไม่ร้อนแล้วนะครับที่นี่นะฮะ
อา
ประกอบนะครับตอนนี้อุปสรรคของหลังคาคลุมก็คือเราจะให้เขาประกอบไปเป็นช่วงๆนะครับช่วงไหนที่ติดอุปสรรคเกี่ยวกับด้านล่างก็จะให้เว้นช่วงไปก่อนนะครับอย่างที่เราเห็นว่า วันนี้เขาจะประกอบประมาณ80 เมตรแล้วก็จะเว้นช่วงที่ด้านล่างกำลังทำอยู่เนี่ยไปประมาณ50 เมตรนะครับช่วงนี้ก็คือต้องเห็นว่าบางครั้งการที่ให้ผู้รับจ้างทำลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนฟันปลาได้นะครับแต่ว่า ก็คือประชาชนที่มาก็ ผมเข้าใจนะครับว่าเราไม่ได้ทำเป็นฟันปลานะครับเดี๋ยวจะมีปัญหากันก็คือเราจะให้ทางผู้รับจ้างเนี่ยเขาขยับ งานไปเนี่ยคือตรงไหนที่ทำได้ก็จะให้ทำไปก่อนตรงไหนที่ทำได้ก็จะให้เร่งทำไปนะครับก็คิดว่า ก่อนสงกรานต์เนี่ยหลังคาคลุมเนี่ยคงจะใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับใกล้แล้วเสร็จแล้วจะได้มาใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ